เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะสำหรับคนที่คุณนึกถึงตอนนี้นะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่โคเด็กนี้ให้ คนที่คุณนึกถึง ตอนนี้เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เป็นดวงความรัก ใช้วิจารณญาณนะคะ ใบแรก พลังงานเขากับคุณเป็นพลังงานของ twin flame อะคุณ เออ เป็นพลังงานของ twin flame Mirroring Share Feeling Reflection สัมสัมผัสถึงได้ว่าคุณและเขาอะบาง moment นะคะ คุณจะเหมือนรู้สึกอะเวลาคุณนึกถึงเขา เขาก็นึกถึงคุณเหมือนกัน เหมือนรับรู้ความรู้สึกซึ่งกันและกันได้นะคะ เออ energy นี้พลังงานนี้ เหมือนสมมติว่าเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก หรือคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก คุณจะสัมผัสถึงเขาจะสัมผัสถึงกันอะไรอย่างเงี้ย เออ จะมีการสัมผัสถึงพลังงานซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี อ่ะ Witchcraft negative mind อ่า บางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนมีความรู้สึกที่ negative อยู่นะ ซ่อนอยู่ในภายใต้ความรู้สึกนี้ มันเป็น มันเป็นเชิงเวทมนต์ <laughs> เข้าใจ เหมือนเขารู้สึกแบบว่า บางเรื่องอะ มันมีแบบ อาจจะเป็นบางอย่างสำหรับเราที่เขารู้สึกไม่โอเคกับ กับเราอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อย่างเช่นอะไร ไม่รู้เหมือนกัน เขารู้สึกว่าเหมือนคุณมี something นะคะ ก็ไม่กล้าตัดสินใจเหมือนกันว่าเป็นพลังงานลบหรือพลังงานบวกอย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะไม่ ไม่บอกคุณอย่างเงี้ย เออ อาจจะเป็นเชิงแบบ เชิงที่ไม่เข้าใจ เชิงที่อารมณ์ที่มันเป็นแบบว่าพลังงานลบบางอย่างที่เขาไม่เคยถามคุณแล้วเขาไปคิดเองก็มีประมาณนั้นนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งใบสุดท้าย in in เดี๋ยวนะ influ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะคะ influ attractment third party อ่า คือคนนี้น่าจะมีความเป็นแบบพลังงานของบุคคลที่สาม หรือว่าใครสักคนเข้ามาแนบมาด้วยอ่ะ อาจจะเป็นสิ่งนี้หรือเปล่าที่เขาคิดว่าคุณมีใคร อ่ะ สิ่งที่คิดอยู่ในใจคุณมีใครหรือเขามีใครอะไรเงี้ย หรือว่าคือต่างคนต่างเป็นแบบว่าเธอมีใครซ่อนอยู่หรือเปล่าประมาณนี้นะคะ เออ มาดูว่าพลังงานของคุณคนนั้นเป็นยังไงที่แบบลึกซึ้งกว่านี้ ใช้ไพ่อันนี้ให้นะอ่ะ คนนี้น่าจะเป็น energy ของชาวธาตุดินนะคะ มีความเป็นชาวธาตุดิน เป็นคนที่มี passion มีความร้อนแรง สายคลั่งรัก สาย take action นะคะ เออ แต่จะเป็นสไตล์เชิงแบบเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่แบบว่าจริงจังกับการทำอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็โรแมนติกนะ เป็นคนที่โรแมนติก มีความเป็นธาตุดินธาตุน้ำนะคะ คนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำอะไรเขาชัดเจนกับการกระทำของเขา มาดูสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ว้าว เป็น The Sun เลยอะเขารู้สึกดีกับคุณมาก คุณคือเป็นพลังงานบวกของเขา แต่เมื่อกี้เนี่ยอาจจะมี energy แฝงขึ้นมาว่า เอ๊ะ การหึงหวง การอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือว่าคิดว่าคุณแบบทำอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่า เกิดขึ้นก็ได้ อ่ะ เขารู้สึกว่าคุณอะมีพลัง พลังงาน เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็น energy ที่แบบเหมือนเป็นคนที่กล้านะคะ กล้าทำอะไรแบบมีแรงบันดาลใจเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วคุณก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของเขาด้วยนะ มี The World ขึ้นมา คุณเป็นเหมือนโลกใบใหม่ของเขาอะ ที่เขาอยากจะแบบ อยากจะบอกคุณว่าคุณคือแบบมีความหมายใน ในทิศทางที่แตกต่างจากความสัมพันธ์ที่เขาเจอมา อ่ะ แต่หมอโบไม่รู้เหมือนกันว่าคุณและเขาอะ มันมีความเจ็บปวดใดที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า อาจจะคุณมีคนอื่น เขามีคนอื่น มันมีแบบเหมือนถูก ถูกทำให้เสียใจเกิดขึ้น เขาเสียใจนะ กับบางเรื่อง เขาเสียใจ สิ่งนี้คุณรู้อยู่แล้วนะคะ เขาเสียใจ แต่เขาก็บอกอยากจะบอกคุณว่าเขาก็ชอบคุณมาก เขาชอบคุณมาก เขารักคุณมาก ดูสิ มาดูเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ของเรานะคะ เติมเต็ม เก้าเหรียญ มันเป็นความรู้สึกที่ชื่นชม เป็นความรู้สึกที่พยายามนะคะ เขาก็พยายาม แล้วก็เหมือน เขาก็เหมือนรู้สึกว่า เขาพยายามเพื่อคุณนะ แล้วก็เหมือนอยากจะเป็นพื้นที่ที่ดี หรือว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคุณน่ะ อืม หมอบอกว่าถ้าคุณน่ะกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน มีโอกาสที่จะโคจรกลับมาเจอกันอีก เขาอยากเจอคุณ เขาอยากเจอคุณ ถ้าเป็นแฟนเก่าเขาอยากกลับมานะคะ เขาอยากกลับมา เขาแบบอยากฮีลลิ่งความสัมพันธ์นี้ เขาหวังดี เขาปรารถนาดี สิ่งใดที่เขาอยากจะบอกคุณในใจคะตอนนี้ Six of Wands เขาเป็นกำลังใจให้คุณนะ เออ ขอให้คุณก้าวข้ามผ่านทุกเรื่องที่คุณแบบเจอ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคใดๆก็ตามนะคะ เขาอยากจะ support คุณทางด้านจิตใจด้วยนะคะ เออ อยู่ข้างๆใจเธอนะประมาณนี้ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะแบบว่าคุณจะเจอแบบเรื่องราวอะไรยังไง เขายังอยู่ตรงนี้เพื่อคุณนะ ขอแค่คุณเอ่ยปากนะประมาณนี้นะคะ อืม มาดูว่าสิ่งใดบ้างนะคะที่เขาไม่เคยบอกคุณเลย แล้วมันมันเกิดขึ้นในนี้แค่สามใบพอ Four of Wands เขาอยากมี เขาอยากมีความมั่นคงกับคุณนะ แล้วสิ่งที่เขาไม่เคยบอกคุณเลยเป็น The Moon มันเป็นความรู้สึกที่ซ่อนอยู่มาก เขาเคยคิดเคยฝันว่าเขาอยากจะมีบ้าน มีมีความมั่นคงหรือแต่งงานกับคุณ หรือไปพื้นที่ หรือไปสถานที่หรือพื้นที่ที่โรแมนติกกับคุณสักครั้งหนึ่งนะคะ มันเหมือน reminding อะว่าอ่าเขาอยากเจอคุณเหมือนเป็นพื้นที่ในฝันหรือว่าเป็นพื้นเป็นกลางคืนนะ เป็นกลางคืน เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาจดจำคุณ ไม่รู้ว่าคืนไหนนะ <laughs> ที่คุณเจอกัน แต่เขาเขาอยากจะมีพื้นที่ที่โรแมนติกกับคุณ หรือเขาอยากที่จะแบบว่าไปเดทกับคุณกับพื้นที่ที่เขาแบบ มันมีแรงดึงดูดว่าตรงนั้นน่ะ มันมีความผูกพันระหว่างคุณและเขาอะนี่แหละค่ะ โอเค ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ